สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้จะมาถ่ายเพื่อนชม สระน้ำสระเลี้ยงปลานะครับ กับทุ่งนายามเย็นเนาะนะครับผมนะครับ ดูความชุ่มชื่นนะครับใน ที่นานะครับข้าวเริ่มแก่นะครับผม เริ่มเหลืองแล้วนะครับผมนะ น้ำก็ยัง เต็มสระอยู่นะครับผมนะ ช่วงนี้ก็เป็นตอนเย็นๆเนาะนะครับ แสงอาทิตย์ก็สาดส่องกันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาชมด้วยกันเลยเนาะนะครับผมนะ ไม้ไผ่ติดแล้วนะครับ ต้นกล้วยก็เริ่มงามนะครับ มะพร้าวเริ่มโตเลยทีเดียวเนาะนะครับผมนะ ตะไคร้ก็เริ่มงามนะครับผม มาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผม ตะไคร้ปลูกใหม่เริ่มติดแล้วเนาะนะครับผมนะครับนะครับ เริ่มติดแล้วนะครับผม มะละกอแขกดำลูกดกเลยทีเดียวนะครับผม ท่านใดอยากส้มตำนะครับผมมาเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บให้นะครับดูนะครับลูกเต็มคอเลยเนาะ เขียวๆเลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับทุกท่านครับผมเนาะ ลูกดกๆเลยนะครับผมเนาะ สะเดาก็เริ่มโตนะครับด้านนี้นะครับผมนะ ต้นนี้เริ่มออกปีแล้วนะครับผมนะครับ ปีใหญ่ๆกันเลยทีเดียวเนาะนะครับกล้วยนะครับ ต้นมะลุมก็กำลังโตงามเลยนะครับผมนะครับ ยอดใหญ่ๆนะครับสูงๆก็เลยนะครับผมได้ฝนได้น้ำนะครับผมนะ อ้าวกล้วยใหม่ออกปีแล้วนะครับผมนะครับ นะครับ ด้านโน้นอีกสองต้นใหญ่เลยเนาะนะครับผมนะ เริ่มออกหัวปีแล้วกันแล้วนะครับกล้วยนะครับงามๆกันเลยเนาะ ในสระน้ำเริ่มมีปลานะครับผมนะ ต้นมะม่วงก็เริ่มโตเลยทีเดียวนะครับผม ขนุนก็โตนะครับผมนะปีนี้ต้นไม้เยอะโตเยอะนะครับผมนะ มาดูฝั่งนี้นะครับหัวปีเริ่มออกเหมือนกันเนาะนะครับผม นี่ครับ กล้วยเริ่มงามนะครับปีนี้ นะครับ ขนุนก็เริ่มงามเลยนะครับผมนะเริ่มโตเลยนะครับผม หัวปีนี้น่าจะเก็บได้เนาะนะครับได้ สามหวีนะครับผมนะ เอาแล้วเนาะนะครับผมจะเด็ดเลยนะครับ นะครับหัวเล็กๆนะครับผมเอาไปยำเนาะนะครับผมครับแซ่บๆกันเลย ครับงามๆเลยนะครับใบนะครับผม ถ้าไหนอยากทำขนมมานะครับผมนะครับใบตองกล้วยกำลังสวยเลยนะครับผมนะครับ นี่ด้านนี้ออกคืออีกเครือแล้วนะครับผมนะ งามๆกันเลยเนาะนะครับผมนะครับ กำลังออกเครือเลยนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็เนี่ยครับ ที่ผมเก็บไปวันก่อนเนาะนะครับผมหัวปี หวีน้อยๆนะครับกล้วยนะครับผม ส่วนปลายคอก็น้ำเยอะเลยทีเดียวนะครับผมนะ น้ำเต็มคลองกันเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนข้าวก็เริ่มแก่นะครับ ข้าวเริ่มเหลืองเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะเก็บตัวนี้อีกปีหนึ่งเนาะ ไปยำนะครับผมนะหัวปี เนี่ยครับต้นนี้ก็ สามวีพอแล้วนะครับกล้วยเล็ก ได้มาสองหัวปีนะครับผมนะวันนี้ ผมหาถุงใส่แล้วนะครับนะครับ ได้สองหัวเนาะ นะครับเข้ารวงงามๆกันเลยเนาะนะครับผมเนาะ กล้วยก็เริ่ม ออกเครืองามๆกันเลยนะครับลูกเล็กไม่เป็นไรเนาะให้มันสุกได้กินนะครับผมเนาะ ท้องไร่ท้องนาชนบทนะครับผมนะ เลิกงานมาก็มาแวบก่อนนะครับผม ไม่ได้มาถ่าย เป็นสัปดาห์แล้วนะครับผมท้องนานะครับ กล้วยก็ปลูกใหม่นะครับกำลังโตกันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศเงียบเหงานะครับ ตรงไร่ตรงนานะครับผมนะ แต่ก็นะครับชมวิวทิวทัศน์ ของท้องทุ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่านาเขาเอา ต้นทุเรียนหรือเปล่าครับผมเนี่ยเนี่ยครับ มาปลูกใหม่เนาะ เหมือนทุเรียนนะครับผมนะไม่แน่ใจนะครับ กล้วยเริ่มแก่แล้วนะครับเครือนี้นะครับผมนะ ต้องใช้ไม้ค้ำกันเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ กล้วยเริ่มแก่แล้วนะครับลูกเล็กๆแบบนี้นะครับทำ ข้าวต้มมัดนะครับกำลังดีนะครับผม ไซส์กำลังงามเลยนะครับผมนะ จิ้งหรีดร้องส่งเสียง กันเลยทีเดียวนะครับผมนะ อ่าต้นนี้ก็ ลูกออกแล้วนะครับผมมะละกอนะครับผมนะ ท่านใดสนใจอยากตำมะละกอนะครับเชิญครับ ปูปลาร้าเนาะ ตำไทยนะครับผมนะ ตำซั่วนะครับใครอยากทานมานะครับผมนะ เดี๋ยวจะเก็บให้นะครับผม ข้าวเริ่มล้มเนาะนะผมนะ ถ้าข้าวเริ่มล้มก็ถ้าดิน แห้งก็จะเกี่ยวง่ายหน่อย ถ้าใช้รถนะครับผมนะ มีสุกคาต้นเนาะนะครับผมแต่นกตีหมดแล้วนะครับนะครับมะละกอแขกดำนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับผมนะลูกใหญ่นี่เริ่มสุกแน่นอนนะครับผมนะ เขาน่าจะเป็นเพี้ยเนาะ นะครับดูใบเลยดูนะครับ เป็นเพี้ยสีขาวนะครับเกาะเนาะ เริ่มตายกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มสุกนะครับผมนะเริ่มแก่นะครับเริ่มเหลืองนะครับสองลูกสามลูกนี้นะครับผมนะ มาครับทุกท่านครับผมนะตอนท่านใดอยาก ทานส้มตำเนาะนะครับเดี๋ยวจะเก็บให้นะครับผมนะ มาดูทางนี้ก็ ต้นขี้เหล็กก็เริ่มใหญ่เลยทีเดียวเนาะ เริ่ม แตกยอดใหม่เดี๋ยวได้ กินแกงแค่ขี้เหล็กแน่นอนนะครับผมนะดูนะครับ ต้นสูงมากเลยนะครับผมนะ เลยมาถ่ายเพื่อนชมเนาะนะครับผม เป็นบรรยากาศท้องนายามเย็นนะครับผมนะ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วครับฝั่งนี้นะครับผมนะ นะครับดูนะครับทุกท่านครับผมนะ มาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับกับท้องนาสวยๆยามเย็นนะครับผมนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับ